ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ Socialcam ทุกคน วันนี้เจอกันพอรอบที่2แล้ว ค่ะพรจะมาบอกว่าวันนี้พรปิดร้านเร็วหน่อยนะ ขอโทษด้วยจริงๆ ก็วันนี้สาเหตุที่ปิดร้านเร็วเพราะว่าวันนี้พรจะกลับไปส่งน้ำพระ พ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะอย่าต้องรีบกลับ จะต้องรีบไปโลตัสด้วยเนี่ยใช่จะรีบกลับไปซื้อของเข้าหอ พรุ่งนี้พรจะกลับนครปฐมแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ของที่นครปฐมจะไม่ให้พรส่ง EMS ไปอ่ะ ก็รบกวนโทรมาแจ้งหน่อยนะ โทรมาได้ที่เบอร์ 082 325 3003 ค่ะ ก็ วันนี้พรจะบอกแค่นี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือไปรษณีย์นะ จะส่งให้วันที่ 17 ค่ะ ใครที่ออเดอร์มาแล้ว แจ้งโอนก่อน แจ้งโอนก่อนวันที่ 17 นะคะ แล้วพอวันที่ 17 จะรีบส่งของให้เลยนะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ